การพัฒนาประเทศจำเป็นต้องทำตามลำดับขั้น ต้องสร้างพื้นฐาน คือความพอมี พอกิน พอใช้ ของประชาชนส่วนใหญ่เป็นเบื้องต้นก่อน โดยใช้วิธีการและอุปกรณ์ที่ประหยัด แต่ถูกต้องตามหลักวิชา เมื่อได้พื้นฐานมั่นคงพร้อมพอควร และปฏิบัติได้แล้ว จึงค่อยสร้างค่อยเสริมความเจริญและฐานะเศรษฐกิจขั้นที่สูงขึ้นโดยลำดับต่อไป ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอม่วงสามสิบ ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาพอเพียง ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ด้วยความยินดียิ่ง อำเภอม่วงสามสิบ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของจังหวัด มีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอข้างเคียงดังนี้ ทิศเหนือ ติดต่อเขตอำเภอลืออำนาจ และอำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ ทิศตะวันออก ติดต่อเขตอำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ ทิศใต้ ติดต่อเขตอำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี ทิศตะวันตก ติดต่อเขตอำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี และอำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ อำเภอม่วงสามสิบ แบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น สิบสี่ ตำบล หนึ่งร้อยห้าสิบแปด หมู่บ้าน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอม่วงสามสิบ ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่ ห้า ตำบลม่วงสามสิบ อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี สังกัด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำจังหวัดอุบลราชธานี กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ จัดการเรียนรู้ตามบทบัญญัติมาตรา หก แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำหนดให้กรมส่งเสริมการเรียนรู้มีหน้าที่จัด ส่งเสริม และสนับสนุนการเรียนรู้ สาม รูปแบบ ได้แก่ หนึ่ง การเรียนรู้ตลอดชีวิต สอง การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และ สาม การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ สกร.ระดับอำเภอม่วงสามสิบ มีบุคลากรทั้งสิ้น ยี่สิบเก้า คน ภายใต้การบริหารงานของนายทวีชัย ศรีลับศรี ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอม่วงสามสิบ ในภาคเรียนที่หนึ่ง และภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนดังนี้ ระดับประถมศึกษา จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสอง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน เก้าร้อยหกสิบห้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบหก คน รวมนักศึกษาทั้งหมด จำนวน สองพันแปดร้อยหกสิบสาม คน ปรัชญา ส่งเสริมคุณภาพชีวิต มีจิตอาสา ประสานเครือข่าย กระจายการศึกษาอย่างทั่วถึง วิสัยทัศน์ จัดการศึกษาตลอดชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้กับประชาชน มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยกระบวนการทางลูกเสือ อัตลักษณ์ผู้นำลูกเสือจิตอาสา เอกลักษณ์ สถานศึกษาจิตอาสา ค่านิยม สำนึกดี รู้หน้าที่ มีจิตอาสา วัฒนธรรมองค์กร เอกภาพ คุณภาพ เพื่อประชาชน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอม่วงสามสิบ ได้รับประกาศให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง กระทรวงศึกษาธิการ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในการนี้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอม่วงสามสิบ ขอนำเรียน ข้อมูลประกอบการประเมิน สถานศึกษาพอเพียง ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง บุคลากร สามองค์ประกอบ องค์ประกอบที่หนึ่ง ผู้บริหาร นายทวีชัย ศรีลับศรี ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอม่วงสามสิบ ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การบริหารสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยผ่านการสั่งสมความรู้ ความเข้าใจ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม จากการเข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนา ศึกษาดูงานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และส่งผลให้ผู้บริหารสถานศึกษา มีความรู้ ความเข้าใจ หลักการ และนโยบายการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ได้อย่างถูกต้อง เป็นเหตุเป็นผลพอประมาณ กับศักยภาพของตนและภูมิหลัง รวมทั้งสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ให้กับตนเองและสถานศึกษา ตลอดจนเป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้ความรู้ควบคู่คุณธรรมในการทำงาน การตัดสินใจวางแผนดำเนินชีวิต ส่งผลให้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้นำเอาแบบอย่างที่ดีในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตนเอง ได้อย่างเหมาะสม องค์ประกอบที่สอง ครูและบุคลากร ครูและบุคลากร สกร.ระดับอำเภอม่วงสามสิบทุกคน ได้รับการพัฒนาให้มีความรู้ความเข้าใจ ในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้ศึกษาหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้อื่น การเข้ารับการอบรมศึกษาดูงาน เพื่อเพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถูกต้อง และสามารถถ่ายทอดความรู้ให้กับเพื่อนครูในสถานศึกษา และนำมาประยุกต์ใช้ในการออกแบบ และจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับบริบท โดยมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ สามารถใช้สื่อและนวัตกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับบริบทและความต้องการของผู้เรียน จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนได้อย่างถูกต้องและมีคุณภาพ มีวิธีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน เป็นแกนนำสามารถอธิบาย และนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องเหมาะสม และขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษาอื่น จนทำให้หน่วยงานทั้งภายในและภายนอก เห็นคุณค่ายอมรับ และให้ความร่วมมือในการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องด้วยดีเสมอมา องค์ประกอบที่สาม นักเรียน นักศึกษา ผู้เรียน นักศึกษา ผู้เรียน และผู้รับบริการจากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอม่วงสามสิบ มีความรู้ความเข้าใจ เรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้เป็นหลักคิด และหลักปฏิบัติในชีวิตประจำวัน มีความตระหนักในความสำคัญ และเห็นคุณค่าของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อีกทั้งสามารถอธิบายได้อย่างถูกต้อง และปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคม โดยนักศึกษาแกนนำ มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา จนมีผู้เรียนที่มีคุณสมบัติอย่างพอเพียงเพิ่มมากขึ้น และนักศึกษาแกนนำ ได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง สามารถดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขบนพื้นฐานความพอเพียง
ครับ สวัสดีครับกับผมนายสมยศแก้วพรมนะครับ เป็นนักศึกษาสกลระดับตำบลโพนแพงนะครับ ระดับม.ปลายนะครับ ตามที่กับผมได้ไปศึกษาจากสกลตำบลโพนแพงนะครับเพิ่นได้ถ่ายทอดให้เกี่ยวกับการปลูกพืชเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ โดยการที่ผมก็ได้นำเอาความรู้นะครับ ที่ผมได้ลำที่ครูได้สอนมานะครับ ก็ได้มาทำการเกษตรแบบผสมผสานนะครับ นี่ก็มีหลายๆอย่างนะครับ ในสวนของผมนี่โดยพื้นที่ที่จำกัดนะครับเขาก็ได้ทำการแบ่งปันนะครับ แต่ละล็อกให้มันมีคุณภาพนะครับเนาะแล้วก็ผลผลิตของผมนะครับ ที่เหลือกิน แล้วเขาก็ได้นำไปจำหน่ายส่วนหนึ่งนะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งเขาก็ได้แบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านนะครับนะครับเนาะเพื่อเป็นการอยู่ร่วมกันแบบ แบบชนบทนะครับ วิถีชนบทของเรานะครับ
ด่านที่สอง การจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ สอง องค์ประกอบ องค์ประกอบที่หนึ่ง อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอม่วงสามสิบ มีการจัดอาคารสถานที่ให้สะอาดร่มรื่นปลอดภัย สภาพแวดล้อมมีความเหมาะสม และเอื้อต่อการเรียนรู้ โดยครูและบุคลากร นักศึกษาชุมชนมีส่วนร่วม ในการสนับสนุนดูแลรักษา มีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบ การใช้ปรับปรุงดูแล และรักษาอาคารสถานที่ มีแผนงานโครงการในการปรับปรุงพัฒนาแหล่งเรียนรู้ และมีศูนย์รวมข้อมูลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของสถานศึกษา และมีแผนผังแสดงแหล่งเรียนรู้ มีฐานกิจกรรมการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในสถานศึกษาและชุมชน องค์ประกอบที่สอง แหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ และหรือกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอม่วงสามสิบ มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับบริบทของอำเภอ มีสื่อประกอบการเรียนรู้ประจำฐาน มีวิทยากรรับผิดชอบฐานการเรียนรู้ และมีแผนการจัดการเรียนรู้ของฐาน บุคลากรในสถานศึกษาสามารถเป็นวิทยากรอธิบายการใช้ประโยชน์จากฐาน กิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงได้อย่างชัดเจน มีการพัฒนาฐานการเรียนรู้และกิจกรรมการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ด้านที่สาม ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก สององค์ประกอบ องค์ประกอบที่หนึ่ง ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่น ในการขยายผลการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอม่วงสามสิบ มีเครือข่ายการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีประสบการณ์ในการรับสถานศึกษาอื่น มาศึกษาดูงาน สามารถบริหารจัดการเพื่อรองรับการเข้าศึกษาดูงานของสถานศึกษาอื่น โดยไม่กระทบกับภารกิจหลักของสถานศึกษา และเป็นสถานศึกษาแกนนำของเครือข่ายการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถเป็นพี่เลี้ยงในการพัฒนาสถานศึกษาอื่น ให้เป็นสถานศึกษาพอเพียงได้ องค์ประกอบที่สอง ความสัมพันธ์กับหน่วยงานที่สังกัดและหน่วยงานภายนอก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอม่วงสามสิบ มีความสัมพันธ์อันดีกับหน่วยงานที่สังกัดและหน่วยงานภายนอก โดยการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถบริหารจัดการความสัมพันธ์กับหน่วยงานต่างๆ ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และได้รับการยอมรับและความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ ในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้นักศึกษา ประชาชนชาวอำเภอม่วงสามสิบ มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น พวกเรา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอม่วงสามสิบ จะขอมุ่งมั่น สร้างสรรค์ ร่วมแบ่งปันองค์ความรู้ เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิต มีจิตอาสา ประสานเครือข่าย และกระจายการศึกษาอย่างทั่วถึงให้กับชาวอำเภอม่วงสามสิบตลอดไป